Elden Ring เกมโปรดของใครหลายคน พูดได้เลยว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน จากที่เล่นมาแล้วมากกว่า 300 ชั่วโมง เล่นจบไปแล้ว 3 รอบในภาคหลัก ยกเว้นภาค DLC วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ผสมกับรีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลย บางคนอาจรู้อยู่แล้วว่าเกมมันเป็นยังไง เพราะเกมมันก็ผ่านมาแล้ว 3 ปี แต่ว่าเป็น 3 ปีที่ไม่เคยเก่าเลย ไม่ว่าจะกลับมาเล่นสักกี่ครั้งมันก็ยังสนุก ก่อนที่จะได้มาเล่นเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นแต่พวกเกมผจญภัยฟาร์มของสร้างบ้านสร้างเมือง วันดีคืนดีเห็น Elden Ring ลดราคาผมก็เลยซื้อมาเลย เขาว่าเกมนี้มันดีได้รางวัล Game of the Year ด้วย กะลองเล่นดูว่าจะไหวหรือเปล่า ปรากฏว่าเริ่มเกมตอนตี 2ว้ามาอีกทีหนึ่งตี 3เฉยเลย แรกๆเนี่ยเข้าไปเล่นแบบว่าไม่ทำการบ้านอะไรเลย รู้แค่ว่าต้องเล่นยังไง พวก trick วิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ศึกษามาก่อน ฟาร์ม rune ก็ยากกว่าจะอัพได้แต่ละเลเวลเนี่ยโคตรนาน พวกศัตรูก็ดุชิบหาย พอมาถึงบอสตัวแรกเนี่ยยากเอาเรื่องเลยครับ สู้ไม่เป็นหรอกครับ วิ่งไปให้มันฟาดรัวๆ ตายวนๆไป บางทีมันก็ชอบดันผมตกหน้าผาตายบ่อยมาก อันนี้โคตรแค้น กว่าจะผ่านมันไปได้เนี่ยโคตรเหนื่อยเลยนะครับ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่เร้าใจมาก ถึงจะด่าพ่อมันไปหลายรอบก็ตาม
อย่าเสียกชิงตายไปซะก่อนล่ะยมบาลเขารอมึงอยู่ไอ้เหี้ยเอ๊ะเดี๋ยวกูพูดอะไรเนี่ย
เล่นแบบนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ ผมเลยไปศึกษาศาสตร์ทุกแขนงจากสำนักอาจารย์ทั้งหลายที่เขาลงคลิปเอาไว้บนตำรา YouTube และหลังจากนั้นผมก็เข้าถึงเคล็ดลับวิชา พลังอันยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับการฟาร์มอันใหญ่ยิ่ง แหมเราก็วิ่งเก็บเวลมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าตีมังกรยักษ์เนี่ย ถ้ากินขาไก่ได้ rune มาโคตรเยอะเลย อัพเลเวลกันช่ำๆ เล่นช่วงแรกๆก็จะงงๆหน่อยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มจับทางศัตรูได้ว่ามันจะมาไม้ไหน ต้องรับมือยังไง แต่อยากบอกว่า Elden Ring เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่มันยากที่ตัวเราเอง เราต้องฝึกฝนให้มากพอ ตายแล้วเกิดใหม่เพื่อเรียนรู้ที่จะกลับมาสู้ ก่อนหน้านี้คุณย่าเคยว่าไว้ ลูกผู้ชายต้องเยือกเย็น น้ำเดือดก็มีแต่จะระเหยเป็นไอเท่านั้น บอกเลยว่าใครที่ลังเลที่จะเล่นเกมนี้อยู่ คุณอย่าลังเลเลยครับ มาลองเล่นดูก่อน และคุณจะได้พบกับประสบการณ์ที่แสนปวดร้าวแต่สวยงามในเกมนี้ และนี่แหละคือเกม Elden Ring เกมที่จะทำให้เราเป็นบ้า เอ้ย เกมที่จะทำให้เราเป็น Hardcore Gamer Elden Ring เนี่ยจะเล่าถึงเรื่องราวของดินแดนมัชชิมา ในดินแดนนี้มีวงแหวนเอลเดนและบัญญัติทอง เป็นศูนย์กลางของอำนาจทั้งปวง ที่นี่ปกครองโดยราชินีมาริกา ผู้ที่ได้เป็นตัวแทนของพระเจ้า อยู่มาวันหนึ่งวงแหวนเอลเดนได้แตกสลายและราชินีมาริกาได้หายสาบสูญไป หลังจากนั้นแดนมัชชิมาก็ว้าวุ่นเลย เพราะเศษเสี้ยววงแหวนเอลเดนได้ตกไปอยู่ในมือของลูกหลานครึ่งเทพคนต่างๆ ด้วยความคลั่งในพลังจึงทำให้ทุกคนทำศึกแย่งชิงมหารูนกัน เพื่ออำนาจในดินแดนมัชชิมา การรบกันในครั้งนี้ก่อให้เกิดมหาศึกแตกสลายที่มีการสูญเสียมากมายไปทั่ว สุดท้ายไม่มีใครได้รับชัยชนะ และเหล่าลูกหลานครึ่งเทพต่างต้องแยกย้ายกลับบ้านไป พระมหาประสงค์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ จึงส่งพรที่เดินทางด้วยความเร็วแสง ส่งด่วนถึงดวงตาของผู้มัวหมองอย่างเราให้ได้ตื่นขึ้นมาทำภารกิจรวบรวมเศษเสี้ยววงแหวนเอลเดนเพื่อฟื้นฟูบัญญัติทอง
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา
และขึ้นเป็นราชาเอลเดนลอร์ดคนต่อไป สรุปเนื้อเรื่องสั้นๆก็ประมาณนี้เลยครับ ในเกมก็จะมีเนื้อเรื่องยิบย่อยอีกมากมายให้เราได้ติดตาม เราก็จะได้ฟังจากการพูดคุยกับ NPC ทำ quest ไปเรื่อยๆ และไอเทมที่เราเก็บมาก็มีเรื่องราวให้ได้อ่านด้วย ผมอยากบอกว่าเกมนี้เขาทำเนื้อเรื่องออกมาได้น่าสนใจและน่าติดตามมากๆ ด้วยความที่ได้นักเขียนนิยายซีรีส์ Game of Thrones อย่างจอร์จ R.R. มาร์ตินมาช่วยกำหนดทิศทางของ Elden Ring ทำให้ดินแดนมัชชิมามีมิติ มีความเดือด มีความแซ่บ มีกลิ่นอายของการแย่งชิงบัลลังก์ มีลัทธิประหลาด มีพลังอำนาจบางอย่างที่ใช้ศาสนามาบังหน้าเพื่อปกครองโลก ยังมีเรื่องราว ความลับ เงื่อนงำ และสาเหตุต่างๆ อีกมากมาย ที่รอการไขปริศนา ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าหดหู่มากๆ บางตัวก็เกิดมามีหน้าตาที่อัปรักษ์ชีวิตโคตรอาภัพ แม่ก็ไม่รัก แถมยังต้องไปอยู่ในโลกใต้ดิน บางตัวเนี่ยก็เปลี่ยนปมด้อยของตัวเองให้กลายเป็นความโหดร้ายจนน่าสยองขวัญ และก็ยังมีประเด็นหลาย ๆ อย่างอีกมากมายให้เราได้ติดตาม ช่วงแรก ๆ ที่ผมเล่นผมก็อ่านแบบผ่านๆ เพราะงงว่า NPC มันจะสื่ออะไร คือเนื้อเรื่องในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆเลยครับ มี detail ต่างๆ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด พออยากรู้ที่มาก็ลองไปหาฟังใน YouTube เพิ่มเติม ถึงได้รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ใครทำอะไรกัน จากนั้นผมก็ตามเก็บทุกเรื่องราวเลยครับ แม้แต่ DLC นี่ก็ฟังเหมือนกัน พอกลับมาเล่นอีกรอบก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งเรื่องราวที่เข้มข้นแบบนี้มันทำให้เราเล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เนื้อเรื่องที่ดีก็ต้องมาจาก quest เนี่ยแหละ quest ในเกมนี้ไม่ได้บอกเราตรงๆว่าต้องทำอะไรบ้าง บาง quest ก็สามารถข้ามไปได้เลย คือเกมนี้เราสามารถเดินไปทางไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ โคตรอิสระ แต่ว่ามีเงื่อนไขคือเราก็ต้องปลดล็อก quest ให้ได้ก่อน ถึงจะเข้าไปในบางสถานที่ได้ แล้วเกมไม่ได้บอก quest ให้ชัดเจนแบบนี้เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอะไร อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องลองวิ่งไปมั่วๆ ตามแสงแห่งพรไปเรื่อยๆ ก็จะพบกับ quest หลัก quest แรก นั่นคือเราจะได้คุยกับน้องเมลิน่านางก็จะมายื่นข้อเสนอให้กับเรา นั่นคือเราต้องพาเธอไปเผาต้นไม้ และไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือต้นไม้ต้นนี้ ใช่เลยครับ ต้นใหญ่ๆเนี่ย แล้วจากนั้นเธอก็จะมอบม้าให้เราขี่หนึ่งตัว แรกๆก็เดินมั่วๆไปก่อน เดี๋ยวเนื้อเรื่องมันจะค่อยๆงอกออกมาเอง ความยากของ quest ในเกมนี้คือ เกมไม่ได้บอกเราตรงๆบนหน้าจอว่าต้องทำอะไรก่อน แต่เกมจะบอกเราผ่าน NPC ที่เราคุยด้วยนั่นเอง บางคนก็หลอกให้เราเข้าไปในปราสาทสตอมวิล บางคนก็เตือนไว้ว่าอย่าเข้าไปนะบอกข้างในมันอันตราย quest หลักก็จะมีแสงแห่งพรชี้ไปยังทิศทางของเส้นเรื่อง ซึ่งเข้าใจได้ไม่ยาก แต่ว่าในส่วนของ quest รองเนี่ยพออ่านผ่านๆโคตรงงเลยว่า NPC มันพูดเรื่องอะไร แล้วเราต้องทำอะไรต่อ เลยต้องไปดูใน YouTube อีกทีหนึ่งว่าเขาเดิน quest กันยังไง บาง quest เนี่ยต้องคุยกับ NPC หลายคน และต้องคุยตาม step ด้วยนะครับ จะข้ามไปข้ามมาไม่ได้ ไม่งั้น quest มันจะไม่เดิน ส่วน quest รองที่ผมแนะนำให้ทำนั่นคือ quest ของเนฟิลี มิลิเซน แลนนี่ พอทำแล้วก็จะได้รางวัลเป็น item ดีๆหลายอย่างเลยครับ โคตรคุ้ม นอกจากนี้ก็มี quest ที่ทำแล้วจะได้ฉากจบแบบอื่นๆอีกด้วย เช่น quest ของแม่มดแรนนี่ quest พวกนี้เนี่ยก็ละเอียดและลึกมากเลยนะครับ จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ การทำ quest รองในเกมนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้เรื่องราวของโลกมากยิ่งขึ้น ว่าเกิดอะไรกับ NPC คนนั้น แล้วทำไมถึงมาลงเอยแบบนี้ อย่างที่บอกเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจเนื้อเรื่องยิ่งเล่นก็ยิ่งอินตามทำให้เกมมันสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อ้าว มึงมีท่านี้ด้วยเหรอ ไอเวนเอ้ย ไม่นะ
จุดเด่นของ Elden Ring ก็คือระบบเกมที่มีพื้นฐานมาจากเกมตระกูล Souls ของค่าย From Software Elden Ring เนี่ยเป็นเกมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้เล่น Souls-like หน้าใหม่ เพราะมีระบบที่อำนวยความสะดวกต่อผู้เล่นเป็นอย่างมาก เริ่มจากการสร้างตัวละครก็จะมี preset ให้เลือกเล่นหลายแบบ ทั้งนักรบ นักเวท โจร ซามูไร หรือจะเอาแบบยากๆก็เลือกยาจกนุ่งผ้าเตี่ยว เป็น preset ที่โคตรเกเรโคตรผิว แต่แอบเวียนตูดนิดหน่อยนะ ในส่วนของการเดินทางในเกมนี้ ถ้าไม่อยากเดินก็แค่ขี่ม้าหรือจะ warp ก็ได้ ม้าทอเรนเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกม มันเลยทำให้การเดินทางสะดวกและสนุกมากยิ่งขึ้น อยากจะขึ้นหอสูงๆแบบนี้ ใช้แค่เท้าของเราคงขึ้นไปไม่ได้ ซึ่งม้าก็จะมาแก้ไขปัญหานี้ให้กับเรา เพราะม้าสามารถกระโดดสูงๆกลางอากาศได้ ไม่ว่าจะปีนเขาหรือข้ามสิ่งกีดขวางก็มีประโยชน์สุดๆ และยังสามารถต่อสู้บนหลังม้าได้ด้วย เหมาะกับการสู้บอสขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่เร็วอย่างพวกทหารม้าลาตีและมังกร แต่ถึงจะอยู่บนหลังม้าก็อย่าได้ประมาทไป เพราะพวกกิกกี้ก็สามารถถีบเราตกม้าได้ง่ายๆเหมือนกัน ระบบ craft item ก็มีของให้ craft เยอะแยะมากมายเช่นกัน ก็จะมีระเบิดไห item เพิ่มพลัง item ล้าง debuff ต่างๆ ของพวกนี้มีประโยชน์ช่วยได้เยอะเลย แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก พอ buff แบบจัดเต็มแล้วตายไวทุกที ผมเลยใช้แต่พวก buff จากมนตาแล้วก็น้ำอมฤตซะมากกว่า น้ำอมฤตเนี่ยดื่มแล้วมีพลัง สามารถหายาน้ำเจ๋งๆมาใส่ปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ มันก็จะมี trick หนึ่งของสาย mage พอดื่มน้ำเพิ่ม mana ไม่จำกัดชั่วคราว จะทำให้เรายิงดาวหางอาสูรได้นานขึ้น อันนี้โคตรเก่งเลยครับ ยิงไปชุดหนึ่งเก็บบอสได้สบายๆเลย หรือจะเป็นหยาดน้ำสำหรับคนที่ชอบวิ่งไปตาย ใช้ตอนเวลาที่เสี่ยงๆหรือใกล้จะตาย พอตายแล้ว rune ก็จะไม่ตกนั่นเองพอพูดถึง rune เปรียบเสมือนเงินในเกมนี้ rune มีไว้ใช้ในการซื้อของ อัพ item อัพ status ตัวละคร และจุดเด่นของเกม Souls-like คือเมื่อตาย rune ของเราจะตกนั่นเอง ความบันเทิงคือการกลับไปกู้ rune คืนนี่แหละ ถ้าตายซ้ำอีกรอบ rune กองเก่าก็จะหายไป แต่ว่ายิ่งเสีย rune มหาศาลก็ยิ่งปวดใจ เพื่อไม่ให้ผู้เล่นรู้สึกสิ้นหวังกับการฟาร์ม rune ในเกมนี้ก็จะมีจุดฟาร์ม rune ให้เราได้ฟาร์มด้วย ถ้าใครอยากเป็นเศรษฐีก็สามารถไปทำ quest ของนายวาเล่ได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยได้ใช้บริการนวดนิ้วกับนายวาเล่ทุกรอบที่เล่นเลยครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ในเกมนี้ก็จะมีอาวุธและคาถามนตราให้เลือกใช้เพียบ จะใช้อะไรก็อัพ status ให้ตรงกับความต้องการของอาวุธนั้นๆ แต่ว่าถ้าอยากเปลี่ยน status ก็สามารถเปลี่ยนได้ที่บริการเกิดใหม่จำกัดของท่านแม่เลนนาร่า แต่ต้องเอาชนะนางให้ได้ก่อนถึงจะสามารถใช้บริการนี้ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ส่งผลต่อการเล่นก็น่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวละคร แรกๆเนี่ยผมเล่นพวกเกราะหนักอาวุธครบมือบอกเลยว่าอืดมากๆ กลิ้งหลบแทบไม่ไป เล่นก็ไม่พลิ้วพอมาลองเล่นตัวบางอาวุธเบาเนี่ยหลบได้โคตรพลิ้ว กลิ้งไวอย่างกับลิง แต่จัดบิวให้อยู่ในระดับปานกลางกำลังดีเลยครับ สู้ได้หลบได้พลิ้วๆเหมือนกัน นอกจากนี้ก็มีตัวช่วยอีกมากมายที่ทำให้เกมง่ายขึ้น อย่างเช่นธุลีสงครามในตำนานที่ผมใช้บ่อยๆก็น่าจะเป็นทิชีดาบทมิฬ ไอตัวนี้คือถ้าโจมตีมันพลิ้วมากๆ เอาไว้โซโล่กับบอสได้สบายๆเลย และก็มี mimic ที่สามารถก๊อปปี้ตัวละครของเราได้ทั้งตัวถ้าอัพจนเลเวลเต็มใช้ได้ทุกงานเลยครับ การ summon เนี่ยจะทำให้เกมนั้นง่ายขึ้นเยอะเลย นี่แหละครับเกมจะยากหรือง่ายมันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นแบบไหน อยากเล่นแบบยากมากๆก็เล่นแค่เลเวล1นุ่งผ้าเตี่ยวถืออาวุธไม่อัพอะไรเลย แค่นั้นพอครับ ใครชอบแนวนั้นเชิญเลย ส่วนผมขอเล่นแบบธรรมดาธรรมดาพอแค่นี้ก็แทบแย่แล้ว ต่อมาเป็นระบบการต่อสู้ในเกมนี้ที่หลายๆคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก การที่จะโค่นบอสลงได้เนี่ยไม่ใช่แค่ใช้กำลังเท่านั้น เพราะมันไม่ elegant ยังไงล่ะ การโจมตีในเกมนี้เนี่ยไม่มีบอกอย่างชัดเจน อย่างเช่นเอฟเฟกต์สีหรือ Quick Time Event แต่ต้องอาศัยการจำเอา สังเกตแล้วฟังดูว่าศัตรูมันจะออกท่าอะไรมา ต้องป้องกันหรือหลบหลีกอย่างไรจำท่าได้แต่ก็หลบไม่เคยจะทันอยู่ดี บางท่ามันก็ไวเกิน ผมจะเน้นการโยกหลบมากกว่า parry เคยลองฝึก parry ดูแล้ว แต่ว่าไม่ค่อย work เลย เพราะกดผิดบ่อยมาก ถึงจะ parry ไม่เก่งผมก็เล่นในแบบของตัวเองดีกว่า หลบให้ถูกจังหวะก็สามารถเท่ได้เหมือนกัน ในการต่อสู้เนี่ยมันจะมีจังหวะที่ศัตรูหมดกำลังและล้มลง จะมีออร่าสีทองที่ด้านหน้าของศัตรู นี่แหละคือจังหวะที่ดีที่เราจะเข้าไปกระซวกหน้ามัน แล้วเลือดมันก็จะลดเยอะมากๆด้วย ปกติเกมอื่นมันจะมีให้กดปุ่มเพื่อใช้ท่าโจมตีแบบ critical กับศัตรูที่ล้มลงในทันที แต่ว่าเกมนี้เราต้องวิ่งไปตรงจุดที่มีออร่าสีทอง พวกศัตรูขนาดใหญ่อย่างยักษ์มังกรเนี่ย ตัวมันใหญ่แขนขามันก็ขวางทาง กว่าจะเดินไปถึงเนี่ยออร่ามันก็หายไปแล้ว อดได้เสียบหน้าเลยทีนี้ อาวุธในเกมนี้มีแบบที่เราสามารถปรับเปลี่ยนท่าโจมตีและใส่ธาตุพลังได้ อยากได้เซตอะไรก็จัดบิวเองได้ตามใจชอบเลย อย่างดาบคาตานะและดาบใหญ่เนี่ยปรับเปลี่ยนได้อิสระใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกม บิวที่ผมเคยเล่นก็จะมีบิวเลือดแตก ฟาดฟันสะใจเลือดกระจุยกระจายศัตรูส่วนใหญ่ก็สามารถติดสถานะเลือดไหลกันได้อยู่แล้ว บิวธาตุไฟเป็นธาตุที่โคตรรุนแรงและทำ damage เป็นวงกว้าง เจออะไรก็พ่นไฟใส่หน้ามันไว้ก่อน ยิ่งธาตุไฟสายโลหิตเนี่ยโคตรแรง บิวเวทมนต์พกคาถามาเยอะๆ ก็อาจจะมีมึนๆบ้าง แต่ถ้าเล่นเป็นยังไงก็ปิดคิวได้สบายๆ บิวสายฟ้า damage แรงมากท่าโจมตีโคตรทรงพลัง ดุดันอันตราย สามารถสแปมสายฟ้าใส่ศัตรูได้อย่างรัวๆ และก็มีอีกหลาย build เลยที่ยังไม่ได้เล่า ผมคิดว่าสายที่สู้มันที่สุดก็น่าจะเป็นสาย Dex ใช้ดาบคาตานะฟันเลือดสาด สาย Strength ใช้ดาบใหญ่กระโดดม้วนตัวสับอย่างรุนแรง ท่านี้บอสตัวใหญ่แค่ไหน โดนทีมีล้มทุกตัว ส่วนสายที่คิดว่า OP สำหรับผมก็น่าจะเป็นสาย INT เนี่ยแหละ ยิ่งเลเวลสูงๆ ถ้าใช้ไม้คาถาและคาถาให้ถูกประเภท จะไล่เวทได้แรงมากๆ และสายเวทก็ยังมีดาบมูนเวลหรือดาบยามาโตะสุดเท่สุดเบียว ให้ได้ใช้ในระยะประชิดอีกด้วย นอกจากความเท่แล้วยังเป็นดาบคู่บุญของนักเวท เพราะหาได้ตั้งแต่ต้นเกม ใช้งานก็ง่ายมีการบวกค่าพลังจาก INT และ Dex ในระดับ B มานาหมดก็ชักดาบฟันหน้าศัตรูแม่งเลย และสิ่งที่ผมประทับใจมากๆ ก็คือท่าโจมตีของเกมนี้ ที่ทำออกมาได้โคตรเท่โคตรอลังการ ทั้งท่าของเราและท่าของบอสเลยครับ ท่าดาบก็รวดเร็วดุดันอันตราย ท่าไล่มนต์ก็ทรงพลังสุดๆ และยังมีท่ามังกรพ่นไฟด้วยนะ อันนี้แปลกดีครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ลองใช้เลยนะ เพราะอาวุธในเกมนี้มันก็เยอะจริงๆ ดังนั้นผมก็เล่าตามที่ได้ลองเล่นมาเท่านั้นนะครับ อาจจะมีอาวุธอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เลยนะครับ จุดเด่นของเกม Souls-like ที่จะขาดไปไม่ได้นั่นคือบอสและศัตรู บอสเกมนี้จะมีบอสเนื้อเรื่อง บอสหน้าประตู บอสต้นไม้ บอสข้างทาง บอสคุก บอส dungeon และบอสลับ ความยากของบอสแต่ละตัวเนี่ยมันจะต่างกันตามเขตพื้นที่ที่มันอยู่ เช่นเขตริมเกวฟเนี่ยมันจะยากในแบบที่รับมือได้ไม่ได้โหดเกินไป ขนาดมังกรตัวแรกยังธรรมดาเลย แต่ยกเว้นอัศวินขี่ม้าตัวนั้นน่ะ หลุดธีมเกิน ความยากมันก็จะค่อยๆเพิ่มระดับตามเขตพื้นที่ ยิ่งถ้าเป็นบ้านของนายมิเคล่าเนี่ย แม้แต่พวกกีกี้มันก็ตบเราได้สบายๆเลย พูดถึงบอสก็มีให้สู้เยอะมากๆ แต่ละตัวเนี่ยก็มีเอกลักษณ์และจุดเด่นเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะพวกบอสหลักๆของเนื้อเรื่อง moveset ท่าทางการโจมตีเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย วิธีการจดจำก็คือดู YouTube บ่อยๆ คือเราต้องจำท่าการโจมตีของบอสให้ได้ว่าท่าต่อไปมันจะออกท่าอะไร ถ้าตายบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็จำได้เอง บอสและศัตรูแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนแตกต่างกันไป บางตัวสามารถต้านทานเวทมนต์ได้ บางตัวก็แพ้ไฟ บางตัวแพ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็แค่ศึกษาว่าพวกมันแพ้อะไร แล้วก็จัด build เด็ดๆไปเสิร์ฟมันเท่านั้นก็เอาชนะมันได้อย่างสบายๆแล้ว บอสยากๆเนี่ยมีดีตรงที่เมื่อตอนเราสู้ชนะมันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุข ยิ่งตัวไหนที่ติดนานๆเนี่ยพอผ่านมันไปได้เหมือนได้พักผ่อน เหมือนขี้ออกหมดตูด และไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกแล้ว ตัวอะไรห้าวๆก็เข้ามาได้เลย ในเรื่องของการฝึกต่อสู้กับบอสเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าบอสมากิตยามเฝ้าสตอมวิลเนี่ยถือว่าเป็นบอสฝึกเล่นชั้นดีเลย เราไม่จำเป็นต้องไปหัวร้อนกับมัน แค่เข้าไปให้มันหวดบ่อยๆ เหมือนได้เรียนวิชากังฟูกับอาจารย์ที่ฟู สู้บ่อยๆ เดี๋ยวก็จับทางได้เอง อย่าหัวร้อนอย่าถอดใจเพราะเกมไม่ได้บังคับเรา ไม่ไหวก็ไปฟาร์มมาก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อน ยังไงก็มีพวกตัวตึงรอกระทืบเราอีกเยอะแยะเลย เพราะนี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น บอสและศัตรูตัวแสบๆที่อยากพูดถึงเริ่มจากยักษ์ไฟสุดเกรียนท่าโจมตีของมันโคตรกวนตีนมันชอบกลิ้งหนีไปไกลๆให้เราได้วิ่งตามและมันโจมตีแรงใช้ได้เลยแถมทำ damage เป็นวงกว้างมากด้วยต่อมาก็เป็นเจ้าหมาน้อยมาริเกตมาริเกตเนี่ยมีทีเด็ดที่เรื่องความไวและ damage ที่โคตรรุนแรง phase แรกยังพอสู้ได้แต่พอเข้า phase 2เนี่ยเริ่มทวีคูณความยากขึ้นแล้ว phase แรกก็ยังพอทนแต่ phase 2เนี่ยพอเลยอยากจะเป็นบ้าแต่ก็อย่าเพิ่งรีบเป็นบ้าเลยนะครับยังมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องจัดการเพื่อจบเกมอย่างบอสดารากรยอดนักทุบสุดยอดบอสที่ผมคิดว่าสู้มันที่สุดในเกมนี้แล้วท่าโจมตีของมันเนี่ยโหดสมกับเป็นบอสจบเกมจริงๆท่าหลบไม่ยากมากแต่ว่าถ้าพลาดขึ้นมาก็เจ็บหนักมากมันจะมีท่าหนึ่งที่โคตรกวนตีนมันเป็นบอสที่โจมตีเราจนเลือดหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งมันจะออกท่าที่อันตรายมากๆใส่เราผ่านดารากรไปได้ต่อไปก็ไปเจอกับเอลเดนบีด last boss ตัวจริงแต่ว่าไอ้ last boss เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยสู้ง่ายมากๆท่าโจมตีก็หลบไม่ยากแต่ถ้าโดนขึ้นมานี่ damage ก็หนักพอสมควรเลย บอสตัวต่อมาทั้งชอบและเกลียดนั่นคือบอสมารีเนียบอสที่โคตรอันตรายและยากที่สุดในเกมภาคหลักผมชอบความเท่ของนางนะครับทั้งชุดเกราะท่าโจมตีโคตรดุดันไม่เกรงใจใครท่าระบำหมอลำซิ่งของนางก็คาดเดาได้ยากและทำ damage ได้รุนแรงมากๆการที่จะสู้กับนางได้เนี่ยต้องตั้งสติดีๆหลบให้ทันถ้าถูกฟันเลือดของนางก็จะเด้งขึ้นมาเยอะมากๆพอผ่าน phase แรกไปได้ก็จะมาเจอกับ phase ที่ 2 เปิดมาก็เริ่มด้วยการยิงดอกไม้นำวิถีใส่หัวเราอย่างแม่นยำ damage Scarlet Rot เนี่ยโคตรรุนแรงถ้าพลาดนิดเดียวเนี่ยก็ตายได้เลย phase แรกเนี่ยก็ยังพอทนได้พอเจอ phase 2เข้าไปเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเจอทั้งท่าดาบที่โคตรโหดแล้วก็ยังมี damage Scarlet Rot แทรกเข้ามาอีกสำหรับมาเลเนียก็เป็นอีกหนึ่งบอสที่จะทำให้คุณเป็นบ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ และแถมบอสอีกตัวหนึ่งที่โคตรแสบไม่แพ้กันผมขอแนะนำขุนนางมังสาเทพตัวอ้วนสุดยอดบอสที่กวนตีนอีกตัวหนึ่งมันสามารถกลิ้งทับบดขยี้ร่างเราแบนแต่ซ้ำไปซ้ำมาได้อย่างโหดร้ายทารุณเห็นอ้วนๆแบบนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวไม่ธรรมดาเรียกว่าอ้วนผิวได้เลยครับอีกเรื่องที่อยากเล่าคือพวกกิกกี้บางตัวเนี่ยมันก็จะกวนตีนมากๆเลยนะครับอย่างเช่นพวกศัตรูตัวเล็กๆอย่างอิมที่อยู่ตามสุสาน dungeon เนี่ยมันเป็นศัตรูที่โคตรอุบาชาชั่วมาแค่ตัวเดียวก็ปวดหัวแล้วนึกสภาพตอนที่มันมาพร้อมกันหลายๆตัวแล้วโดนลุมด้วยเนี่ยกวนตีนเกินไปแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยต่อมาพวกศัตรูทางธรรมชาติที่น่ากลัวก็จะมีพวกอีกาผีและไทแรนโนซอร์ด็อกวิ่งวิ่งอยู่แถวแคริตอาจจะโดนง่าไปแดกแบบงงๆและก็มีหมียักษ์ที่เราไม่ควรไปยุ่งกับมันเด็ดขาด Elden Ring เนี่ยถูกสร้างโดยคนญี่ปุ่น
Do you speak Japanese?
คุณมิยาสกิจึงได้นำเสนอวัฒนธรรมญี่ปุ่นออกมาในรูปแบบของอาหารทะเล คุณจะได้พบกับปูหมึก กุ้งไซยักษ์ที่หาทานได้ตามหนองน้ำในดินแดนมัชชิมา ปูกับหมึกเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวสุดๆ และอย่าได้เฉียดเข้าไปใกล้มันเลยเชียว นั่นคือล็อบสเตอร์ยักษ์วิปริตสุดโหดที่มาพร้อมกับ skill sniper ลากหัวคมๆ ใครที่ชอบกินกุ้ง เจอไอ้พวกนี้เข้าไป คุณอาจจะแพ้กุ้งไปอีกสักพักหนึ่งเลย ตัวที่ผมเกลียดอันดับหนึ่งเลยนั่นก็คือ
สวัสดีครับ
อภิมหาวายร้ายจากกลสงครามที่ 8,000 การโจมตีของมันเนี่ยโคตรกวนตีน คือนอกจากที่มันจะตีเราแล้วก็ฮุกเราเข้าไปแดกในตัวแล้ว มันยังสามารถใช้อาวุธที่ทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางได้อีกด้วย คือไอหุ่นเวรเนี่ยบอกได้เลยว่ามาตัวเดียวก็เหนื่อยแล้ว อย่าให้มันมาพร้อมกันหลายตัวเด็ดขาด ไม่งั้นหายนะจะบังเกิด จริงๆแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าครับ และสุดท้ายห้ามประมาทเด็ดขาด แม้แต่แพะพวกนี้จงระวังไว้ให้ดี ถ้าคุณไม่ระวังตัว เขาจ้องจะเล่นคุณ มาต่อกันเรื่องแผนที่ของดินแดนมัชชิมา ก็มีหน้าที่สำคัญคือการบอกตำแหน่งนั่นเอง และก็ใช้ในการวาร์ปได้ด้วย แผนที่ของดินแดนมัชชิมาเนี่ยก็มีความใหญ่มากๆเลยนะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามและก็น่าสนใจ ในดินแดนมัชชิมาเนี่ยก็มีพื้นที่หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ปราสาทภูเขาที่เราเห็นไกลๆเนี่ยสามารถขึ้นไปได้หมด ในบางพื้นที่ระหว่างทางเราจะได้เห็นศัตรูมากมายที่กำลังต่อสู้กันอย่างเมามัน เราก็สามารถเข้าไปแจมได้ด้วยนะครับ บนถนนก็จะมีขบวนรถแห่หมอลำที่ล้อมไปด้วยศัตรูมากมาย เราก็สามารถหยุดขบวนรถแห่นั้นได้ แล้วฉกอาวุธจากหีบหลังรถไปได้เลย ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะพวกวัยรุ่นนกขุบหลีเนี่ยมันจะตามมากระทืบเราด้วยนั่นเองสำหรับคนที่ชอบสำรวจพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็มีให้สำรวจเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะจนเล่นไป100 ชั่วโมงก็ยังสำรวจไม่ครบทุกจุด พวกดันเจียนพวกสุสานวีรชนเนี่ยจะมีเส้นทางที่โคตรซับซ้อน แถมมีเด็กแว้นก่อกวนตลอดทางอีกด้วย ถ้าเป็นสุสานดันเจียนบางที่ก็ยิ่งกว่าโคตรซับซ้อน แต่ละที่มีห้องลับเยอะแยะเต็มไปหมด ยิ่งในเมืองใต้ดินของนครเรนเดลเนี่ยจะมีท่อให้มุดเยอะมากๆ จะเรียกว่าเขาวงกตก็ไม่แปลก บางทีไปลึกมากๆแล้วดันตาย อันนี้ก็ต้องวิ่งใหม่นะครับ มอนในดันเจียนเนี่ยบางตัวกวนตีนยิ่งกว่าบอสซะอีก เพราะฉะนั้นต้องระวังทุกฝีก้าว ถ้าพลาดขึ้นมาก็วิ่งใหม่ และจุดเด่นของค่าย FromSoftware ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องบ่อพิษ ทางผู้สร้างน่าจะชอบมากๆเลยนะครับ ถึงกับสร้างบ่อพิษแบบนี้มาให้เราเดินสำรวจได้อย่างจุใจ มนตายาล้างพิษเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าไม่มียาล้างพิษนี่น่าจะไปต่อไม่ได้หรอกครับ ฟังก์ชันของแผนที่สร้างมาให้เราเลือกทางได้เอง ใครเดินหลงบ่อยๆอาจจะแย่หน่อยนะ เพราะเกมไม่มีระบบ GPS นำทาง แต่ก็ยังดีที่มีการบอกตำแหน่งของเรา ไม่งั้นได้หลงหนักแน่ๆ เทคนิคง่ายๆที่จะช่วยให้คุณอ่านแผนที่ได้สะดวกยิ่งขึ้น นั่นก็คือเข้าไปในเว็บ Elden Ring Wiki และแผนที่ในเว็บเนี่ยก็จะมีบอกครบทุกอย่างเลยนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่าเล่นครั้งแรกเนี่ยลองสำรวจด้วยตัวเองดูก่อนดีกว่า เพราะความสนุกของเกมเนี้ยคือการออกสำรวจนี่แหละ จะยากลำบากแค่ไหน การสำรวจทุกที่ก็จะมีรางวัลมอบให้เสมอ นอกจาก gameplay ที่สนุกแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือองค์ประกอบศิลป์ของเกม Elden Ring นั่นคืองานภาพสถาปัตยกรรมและซาวด์แทร็กของเกมนี้ที่ทำออกมาได้อย่างไม่มีทิฏฐิทำให้รู้ได้เลยว่าทีมงานมีความใส่ใจในรายละเอียดเป็นอย่างมาก ทุกพื้นที่มีความงดงามและโดดเด่นไม่ซ้ำกัน บรรยากาศของสถานที่มีการคุมโทนสีและสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจน สมมุติว่าเดินอยู่บนพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ พอเข้าไปในเขตแคริตพื้นมันก็จะค่อยๆแห้งแล้ง ยิ่งเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเจอกับความเน่าเปื่อย ท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีตามไปด้วยนะครับ ทีมมันจะค่อยๆเปลี่ยนอย่างเนียนตา คือเราเดินไปตรงนี้ก็รู้ได้เลยว่าตอนนี้กำลังอยู่เขตอะไร ในส่วนของงานสถาปัตยกรรมและงานออกแบบฉากเนี่ยทำออกมาได้วิจิตรและอลังการมากๆเลยนะครับ จุดเริ่มต้นที่ริมเกรฟเนี่ยแค่เปิดประตูออกมาเมื่อได้เห็นภาพตรงหน้า ก็รู้ได้เลยว่าการเดินทางของเรากำลังเริ่มต้นขึ้น และมีอะไรอีกมากมายที่กำลังรอเราอยู่ เราจะได้เห็นพฤกษาทองที่ยิ่งใหญ่ไพศาลสามารถมองเห็นได้จากทุกทิศทุกทาง มันก็สื่อได้ถึงพลังอำนาจของบัญญัติทองที่กำลังปกครองดินแดนมัชชิมาอยู่ในตอนนี้ อีกทั้งความสวยงามของทะเลสาบลิเออร์เนีย และวิทยาลัยเลยาลูคาเลีย ก็จัดองค์ประกอบของบริเวณจุดนี้ได้อย่างลงตัวมากๆ คือใครที่มาบริเวณจุดนี้เนี่ยต้องได้ถ่ายภาพกับวิวสวยๆที่อยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอนความยิ่งใหญ่ของนครหลวงเรนเดลที่ทำออกมาได้อย่างวิจิตรงดงาม มองไกลๆเนี่ยรู้ได้เลยว่าด้านในต้องใหญ่อลังการมากแน่ๆ โนครอนนครนิรันดร พื้นที่นี้คือนครโบราณที่ถูกฝังลืม ก็เป็นอีกสถานที่ที่ถูกสร้างมาให้รับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต ทั้งโบราณสถานและท้องฟ้าในโลกใต้ดินเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยครับ ทางเดินบนสันกำแพงยักษ์ในพื้นที่หิมะเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มียักษ์ที่ไล่ยิงนี่เราสามารถถ่ายรูปได้เพลินๆเลยนะครับ และในเกมนี้ก็ยังมีอีกหลายที่เลยนะครับที่น่าไปถ่ายรูปมากๆ ถ้าเล่าในคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปสำหรับเกมนี้แค่ได้มาเสพบรรยากาศก็คุ้มมากแล้วครับ ในส่วนของเพลงประกอบก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย แค่เปิดเกมมาเนี่ยก็มี sound สุดอลังการให้เราได้รับรู้ถึงความ hardcore ที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว คือผมเป็นคนที่ชอบเกมที่มีเพลงประกอบทรงพลังมากๆ รู้สึกฮึกเหิมและขนลุกทุกครั้งที่ได้ฟัง ทุกจังหวะระทึกก็จะมี sound ประกอบดังขึ้นมา บอสแต่ละตัวสถานที่แต่ละที่เนี่ยก็จะมี sound ประกอบเป็นของตัวเองทุกจังหวะการใส่เพลงนั้นลงตัวจริงๆครับ ยิ่ง sound ประกอบของ Final Boss เนี่ยต่อให้ตายสักกี่รอบผมก็ให้อภัยนะครับ เพราะว่าเพลงประกอบมันอลังการมากจริงๆ สรุปเลยนะครับ Elden Ring เนี่ยเป็นเกมที่ครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสคุณควรลองเล่นดูสักครั้ง เพราะมันจะมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณยังไงก็คุ้มค่ากับเวลาและเงินที่จ่ายไป ความ hardcore นี้จะทำให้คุณเก่งขึ้น มีไหวพริบมากยิ่งขึ้น เกมไม่ได้ยากจนเล่นไม่ได้ และไม่ได้บังคับให้เราเดินไปเส้นตรง แต่เกมจะให้โอกาสเราได้สำรวจได้พัฒนาตัวเอง เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ไปให้ได้ ดังที่คุณย่าเคยว่าไว้ศัตรูไม่ได้เก่งตามเรา มีแต่เราที่ต้องเก่งกว่าศัตรูให้ได้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเล่นเกมยากและเล่นเกมนี้ได้ การที่คุณดูคนอื่นเล่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ทางอ้อมเหมือนกัน และถ้าใครชอบความ hardcore ชอบการสำรวจเกมนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ เอาละครับ เส้นทางสู่มรณะกำลังรอคุณอยู่ กดเข้าไปเล่นเกมนี้ได้เลย ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ผมก็ฝากไปดูคลิป Elden Ring ตอนเดียวจบของช่องนี้ด้วย คลิปนี้ทำนานมากกว่าจะเสร็จ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆ feel good กับเกมนี้กันนะครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาสได้ทำ DLC จะมาทำให้ดูอีกนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ